เคยสงสัยไหมว่าทำไมการดื่มน้ำร้อนจึงช่วยให้ร่างกายอบอุ่นได้เร็วขึ้น เมื่อดื่มน้ำร้อน อุณหภูมิของน้ำจะถ่ายทอดความร้อนเข้าสู่ร่างกายทันที กระบวนการนี้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตทำให้ร่างกายสามารถกระจายความร้อนไปยังส่วนต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ผลการวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์ ยังชี้ให้เห็นว่า การดื่มน้ำร้อนสามารถช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้ร่างกายผลิตพลังงานและความร้อนเพิ่มขึ้น นอกจากนี้การดื่มน้ำร้อนยังมีผลต่อจิตใจ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่นจากภายใน สถิติจากแหล่งข้อมูลทางการแพทย์ ระบุว่าการดื่มน้ำร้อนสามารถเพิ่มอุณหภูมิร่างกายได้ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียส ในเวลาไม่กี่นาที ไม่เพียงแต่รู้สึกอบอุ่น การดื่มน้ำร้อนยังช่วยให้ร่างกายปรับตัวต่อสภาพอากาศหนาวได้ดีขึ้นด้วย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ